สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมื้อนี้พาพ่อพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่าฝนตกมาหลายมื้อว่าสิไปแดดก็ออกเนาะค่ะเนาะเออก็เลยย่างออกมาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ เห็ดเผิ่งก็ยังอยู่เด้อพ่อพี่น้องหลายหลายอันตายแน่ก็มีอันบ่ตายแน่ก็มีค่ะพ่อยังว่าติ เฮาบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ สามสี่ มื้อห่างไปป่านี่โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งเด้อค่ะเด้อหลายอีหลี เดี๋ยวพ่อพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อ นะคะเนาะเก็บไปค่ะ เก็บ เก็บไปค่ะ นะคะเนาะ เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ด มากับลูกชายค่ะ มาหลายมือนี่มากับลูกชายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระตาเห็ดนะคะเนาะพ่อพี่น้องว่าเก็บได้หลายปานใดว่าสิไป นะคะเนาะ เก็บไปค่ะ ถุงก็ไปเดี๋ยวมาเนาะค่ะเนาะ ครับผมโหลูกชายเอิ้นเลยค่ะ โอ้เหรอลูกเอาใส่ตะกร้าไว้ลูกเอาใส่ตะกร้าไว้ลูกชายว่า แม่แม่ ฉันตัดขาอันฉันตัดเห็ดไปแล้วเด้อว่าสันแม่ว่าสันเด้ลูกชายว่า นะคะนะเก็บไปค่ะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกชายเก็บไปลูกชายไปตัดขาค่ะ ลูกชายมีหน้าที่ตัดขาค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นะคะเนาะ เก็บไปค่ะ โอ้ย พ่อพี่น้องค่ะเอาเด้อ ไปนะ เก็บไปค่ะ อันนี้ก็แม่นเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ยังเสีย เห็นไหมคะ อ่อนอ่อนแอนแอน นะคะเนาะ เก็บไปค่ะ ไปพี่น้องจ๋ายังมีอีกเด้พี่นะ เปิด เดี๋ยว นะคะเนาะเก็บไป ชาเคส เดี๋ยวป้าดงามหลายเพื่อนพี่น้องดู พี่นะ อันนี้ก็แม่นค่ะ เก็บเข้าไปพี่น้องเก็บไปมึงดูขาเพิ่น งามหลาย พี่นะค่ะจังเสีย พี่นะมึงดูป้าดขาเพิ่น ครับผมเดี๋ยวนะลูกนะ เก็บไปอีกค่ะพ่อพี่น้องป้าดหลายอีหลี อือ เดี๋ยวมึงดู อันนี้ก็แม่นค่ะพ่อพี่น้องโอ้ยหัก ผุนลูกบอกแม่แม่ป้าเมื่อบ้านนะสันลูกชายเขียวเมื่อบ้านค่ะโอเคโอเคโอเค แม่พาเมื่อแม่สิพาเมื่ออยู่นี่ค่ะเนาะพ่อพี่น้องปืดล่ามไปค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เออ ดู พี่น้อง ป้าด บ่อยากพากค่ะมึงดูนะ นะพ่อพี่น้องค่ะ พูดนะ นั่นอีก พูด พูดนะ ป้าดพี่น้อง นี่แม่ เดี๋ยวไปเอาลูกไส้มากค่ะเดี๋ยวให้แม่ตัดขาอย่างนี้เนาะกันเนาะ อืม พนังตักขาเฮ็ดให้แม่อยู่พุ่นนะ เก็บไปค่ะ เก็บไปไปนะคุณเด้อไปพี่น้อง สวนน้ำบ่คะ เดี๋ยวสิเอากระต่ายให้เด้อเด้อเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องค่ะมื้อนี้หัวแต่วันที่ใดหนึ่งพ่อพี่น้องวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะนี่ นะคะเนาะ วันที่สิบเจ็ดตุลาค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เฮ็ดกันยังกิบเกอยู่ค่ะประเทศอังกฤษก็ได้พี่นะมึงดู มีแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อพ่อพี่น้อง นะพ่อพี่น้องค่ะ จังเสีย ปาด คุณนะคะบ่อยากพาก พุ่น ไต่จุ่มไม้ค่ะพ่อพี่น้องพุ่นนะคะเนาะ พุ่นนี่ค่ะบาทนี่ ปาด พุ่นนะคะ ปวดโพปวดโพปวดโพ ไปค่ะเสียผ้าไปหาลูกชายกันนะคะเนาะพูดนึงโอ้ยมันอยู่หัวคักคอรอค่ะพ่อพี่น้องว่าไม่ได้ของหมดค่ะนี่มาเหยียบหักคอรอบ้างหันนะคะเนาะ ข้ายางไหลวิดีโอหลายก็ลืมเบิ่งค่ะ บอกลูกชายมามามาแม่พามาตัดอันนี้สิดอกปื๊ดบอกพี่น้อง ไปกันย่างไปค่อยๆย่างไปนะคะเนาะ มึงที่ละค่ะพ่อพี่น้องค่ะ พูดนะ ขนาดเก็บแท่นี่บ่ได้นี่พี่ ปาด โอ้นี่หัวหัวนิ่มแล้วค่ะพ่อพี่น้อง นี่สินะคะเนาะมึงดูนี่กำลังเกิดค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ตุปูติปีนี่ อือเก็บค่ะเก็บอันนี้ มึงดูงามๆเก็บนะคะเนาะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ยสะอ่อนหลายค่ะ ปาดพ่อพี่น้องอหย่างคือสิมาตกขับตกแม่แต่มึงดูพ่อพี่น้องค่ะอันนี้ก็พ้องกันจับผม อู้เก่งมากไปหาลูกกันค่ะ ลูกกับสิยันบ่เห็นแม่เนาะค่ะเนาะ อืม เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ห้าปีค่ะ อืม บ่เห็นแม่ก็สิ เป็นกังวลเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อืมเอิ้นหาแม่เจ้ากระบาดนี่ นี่ค่ะ ลูกชายไหนลูกตัดแล้วเหรอใส่ตะกร้าหรือยังครับ ใส่ตะกร้าแล้วเหรอครับผม ว้าวเก่งมากลูกได้เยอะเลยเยอะมากเลยสวัสดีครับที่ลูกแล้วรอ ครับเก่งมากลูก นะคะน้องพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมรับชมรับชมรับฟังนะคะน้องพี่น้องนี่แหละจ้า พาลูกชายค่ะมาหาเก็บเห็ดมือนี่นะคะเนาะ กิบเก๋กิบเก๋ค่ะเอาลูกอ่ะ นะคะเนาะสมิละจ้าสวัสดีค่ะ